สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ก่อนอื่นกดติดตามกดหัวใจปูด้วยนะคะ วันนี้ปูมีวิธีชนะใจคน ง่ายๆสั้นๆนะคะ คือก่อนอื่นเลยเราต้องหลีกเลี่ยงที่จะวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นนะคะ บางครั้ง เราไปดูหมิ่นดูถูกคิดไม่ดีอะไรกับเขาเนี่ย เราเปลี่ยนเป็น เข้าใจเขาดีกว่า หลีกเลี่ยง พยายามหลีกเลี่ยงการวิพากษ์วิจารณ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ พยายามใช้ความเข้าใจเข้าไว้ ข้อสองคือยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ เราจะได้ชนะใจคนมากๆเลยทีเดียวเรามาด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสก่อน คนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแสดงว่าคนนั้นเขามีความสุขใช่ไหมคะ เมื่อมีความสุขเราก็ส่งต่อให้คนอื่นเขาได้มีความสุขด้วย สังเกตไหมคะเวลาที่เราอยู่กับคนที่อารมณ์ดีสนุกสนุกเนี่ยโอ้โหมีความสุขมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นพลังในตัวเราที่มีความสุขเราก็ส่งต่อให้คนอื่นได้ด้วยนะคะ วิธีชนะใจคนอีกข้อหนึ่งนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการพูด เวลาเราไปพูดที่ไหน ทำยังไงให้คนสนใจเรา เราต้องฝึกการพูดที่ดีแล้วคนที่ฟังเขาก็ต้องตั้งใจฟังเราด้วยเพื่อที่จะช่วยให้เรานั้นได้มีการแสดงออกได้อย่างสบายๆไม่เครียดจนเกินไปนะคะ เราต้องมีส่วนร่วมช่วยให้เขาได้พูดง่ายขึ้นนะคะ นั่นก็เป็นวิธีการจูงใจแบบง่ายๆชนะใจคนแน่นอนค่ะ